สวัสดีค่ะ Happy Holiday วันนี้นะคะ อยู่กับแซมมี่เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูพะแนงหมูค่ะ ในสไตล์เด็กหอนะคะทุกคนไปดูวัตถุดิบ แล้วก็ ขั้นตอนการทำดังนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีเนื้อหมูค่ะ อย่างแรกนะคะ อย่างที่สองก็คือ กะทิของเรานั่นเองค่ะ อย่างที่สามก็คือพริกที่หั่นเป็นเส้นๆนะคะ อย่างที่สี่ก็คือใบมะกรูด อย่างที่ห้าก็คือมะเขือพวงค่ะ อย่างที่หกก็คือพริกแกงพะแนงของเรานั่นเองค่ะ อย่างที่เจ็ดก็คือ น้ำตาลปี๊บนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ค่ะ เราจะทำในกระทะไฟฟ้าตัวนี้นะคะทุกคน ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเปิดกระทะกันก่อนค่ะ รอกระทะแห้งๆนะคะ กระทะเริ่มแห้งแล้ว ใส่กะทิกันนะคะทุกคน ใส่ไปนิดนึงก่อน แล้วก็รอกะทิเดือดนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่พริกแกงกันนะคะทุกคน กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ คั่วพริกแกงให้เข้า กับกะทินะคะ เมื่อเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ กะทิแตกมันแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่เนื้อหมูค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กะทิเพิ่มนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะรอหมูสุกกันนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่รสดีนิดนึง ถ้าใครที่ชอบรสดีนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือพวงพริก กันนะคะ นี่พริกนะคะที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่กะทิขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนรอแค่หมูสุกแล้วก็ หมูสุกแล้วก็ มะเขือพวงสุกแล้วก็ พริกสุกนะคะ จะเสร็จแล้ว ชิมนิดนึง จืดไปนิด ใส่เกลือนิดนึงนะคะทุกคนถ้าจืดไป จะสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะพะแนงหมูของเราต่อไปเราก็จะตักลงถ้วยนะคะ ค่ะพะแนงหมูของเราก็เสร็จกันแล้วนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เสร็จกันแล้วค่ะทุกคนสำหรับแกงพะแนงหมูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองทำตาม ก็เข้ามาถามมาเม้นกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ กับช่อง Happy Holiday นะคะ สวัสดีค่ะ